สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะพบกับดิฉันยาตาวีมินวรนัทถากูลค่ะนําเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะหลายคนคงจะได้ลงทะเบียนนะคะคนละครึ่งพลัสกันไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ท้าสิทธิ์ไม่เต็มนะคะก็ยังมีเวลาอยู่แต่บางคนก็อาจจะรอรับรองสิทธิ์อยู่นะคะแต่ก็ยังมีอีกหลายเฟสนะคะมีเฟสสองเฟสสอีก ดังน,น,นั้นในเฟสแรกเนี่ยใครลงได้แล้วก็เริ่มที่จะใช้จ่ายตั้งแต่วันที่29ตุลาคมเป็นต้นไปในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ก็เลยนำเรื่องราวของร้านอาหารนะคะหรือว่าพัตคารต่างๆนะคะที่ปีนี้เรียกได้ว่าเหนื่อยกันเหลือเกินนะคะหลายร้านก็ถูกยุบไปหายไปดิฉันเองก็ผ่านไปหลายๆร้านที่เคยรับประทานนะคะก็หายไปแล้วเหมือนกันนะคะก็คงจะ ถือว่าหนักหน่วงจริงๆสำหรับปีนี้ทางด้านของสมาคมพัตนาารไทยนะคะก็ หวังว่านะคะคนละครึ่งพลัสนี้จะมาช่วยปลุกนะคะแล้วก็ผลักดันให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วร้านอาหารเองเนี่ยก็พยายามที่จะเน้นนะคะให้อยู่รอดให้ได้นะคะก็ต้องมาดูกันว่าผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าสมัยนี้นะคะการรับประทานข้าวนอกบ้านเนี่ยหลายๆคนเขาก็ใช้เป็นมื้อพิเศษหรือว่ารางวัลชีวิตไปแล้วนะคะก็อาจจะใช้ตัวนี้มาเป็นการจับนะคะแล้วก็ทําโปรโมทกันค่ะ เรื่องนี้นะคะนางธนิวันกุลมุงคลค่ะนายกสมาคมพัตคาารไทยได้กล่าวนะคะว่าจากกระแสสังคมที่จุดประเด็นห้างค้าปลีกเงียบเหงาในช่วงวันหยุดยาวตลอดจนการมีร้านอาหารขนาดเล็กที่ปิดตัวลงจนเกิดนิยามอวสานธุรกิจร้านอาหารหากมองภาพที่เกิดขึ้นนะคะก็ยอมรับว่าปีนี้การดำเนินธุรกิจมีความท้าทายจากภาวะเศรษฐกิจกำลังซื้อ แต่ร้านอาหารที่เปิดให้บริการยังคงเดินหน้าตอบโจทย์ผู้บริโภคเนื่องจากการทานข้าวนอกบ้านนั้นถือเป็นการให้รางวัลกับตัวเองอย่างหนึ่งเป็นมื้อพิเศษสำหรับครอบครัวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะร้านอาหารที่เปิดให้บริการในห้างค้าปลีกศูนย์การค้าต่างๆก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กสําคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตัวอย่างห้างย่านลาดพร้าวค่ะที่มีซุก,กี้แบรนด์ดังไปเปิดสาขาไม่เพียงต้องอยู่ในทําเลที่ดีเพื่อดึงดูดลูกค้าที่เป็นเป้าหมายหรือว่าร้านกาแฟเครือข่ายระดับโลกนะคะหากจะเปิดสาขาต้องเลือกอยู่ในจุดที่ดีที่สุดค่ะร้านอาหารเป็นแม่เหล็กของห้างค้าปีกมานานนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนหรือซัพพอร์ตซึ่งกันและกันการเปิดห้างใหม่ในปัจจุบันก็จะประกาศแผนชัดเจนในการนำแบรนด์ร้านอาหารชื่อดังมาเป็นแม่เหล็กดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพลาค่ะหรือว่าโซนสุขสยามของศูนย์การค้าไอคอนสยามรวมถึงร้าน MK สุกี้ที่เปิดในเซ็นทรัลรัดเพร้าต้องอยู่ในจุดที่ดีลูกค้ามองเห็นใช้เลี้ยกแขกด้วยส่วนกระแสห้างเงียบค่ะก็มองว่าเป็นแค่บางแห่งเท่านั้นไม่ใช่ทุกศูนย์การค้าค่ะโดยให้จับตาราคาอาหารนะคะที่มีราคาค่อนข้างที่จะแพงค่ะ ด้วยกล่าวค่ะว่าที่น่าสนใจของธุรกิจร้านอาหารในปัจจุบันก็คือภาพรวมตลาดและผู้บริโภคกำลังเผชิญราคาอาหารที่สูงมากหรือว่า Overprice ค่ะกลายเป็นจุดขายเช่นกว๋วยเตี๋ยวราคาหลายร้อยบาทข้าวมันไก่ราคาตั้งต้นเกิน50บาทกาแฟหลักร้อยบาทหรือชาเขียวราคาหลายร้อยบาทค่ะสนยนอาหารในห้างค้าปลีกนะคะหรือว่าฟู้ดคอร์ทมีราคาสูงเช่นกันค่ะ ทำให้การกําเงินในมือ100บาทอาจซื้อสินค้าไม่ได้ไม่สามารถอยู่รอดได้ใน3มื้อนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะตลาดระดับบนคนที่มีกําลังซื้อสูงยังเคยเห็นทานอาหารระดับหลัก20,000บาทต่อคนอย่างไรก็ตามนะคะจาก ราคาอาหารที่แพงขึ้นมากส่งผลให้ภาพรวมธุรกิจร้านอาหารเชิงมูลค่ามีการเติบโตขึ้นขณะที่จำนวนร้านอาหารข้อมูลจากไลนแมนวงในนะคะระบุไม่ต่ำกว่า700 0แสร้านแต่สมาคมคาดการว่ามีมากกว่าเนื่องจากว่ายังมีจำนวนร้านขนาดเล็กเช่นร้านข้าวแกงต่างๆที่ยังไม่ได้เก็บข้อมูลอย่างเป็นทางการค่ะ ปัจจุบันราคาอาหารแพงขึ้นมากนะคะก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่หลากหลายร้อยบาทเครื่องดื่มกาแฟที่แพงกว่าข้าวภาพใหญ่ราคาโอเวอร์ไพรส์ไปมากค่ะแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีเงินฝืดคนก็จะออกมาพูดถึงความคุ้มค่ามากขึ้นครอบครัวที่เคยทานอาหารมื้อหลายพันบาทเมื่อเทียบกันกับก,บการซื้อวัตถุดิบไปปรุงเองที่บ้านนะคะก็ทานได้หลายมื้อมากกว่าทําให้การเปิดร้านในห้างค้าปลีกรูปแบบโต๊ะมีขนาดเล็กลงจากเดิมนะคะจัดโต๊ะขนาดใหญ่รองรับลูกค้าได้4ี่ คคนคะ่ะส่วนในด้านของคนละครึ่งคลัสนะคะจะมาเป็นพายุหมุนฟื้นธุรกิจหรือไม่ขณะที่ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะได้ประเมินภาพรวมตลาดร้านอาหารปี2568จะมีมูลค่า6.74แสนล้านบาทเติบโต3.1%แนวโน้มในปี2569คาดการเต 3. 3ิบโต3.3%คะ่ะแล้วก็มีมูลค่าแตะ6.97แสนล้านบาทด้วย ขณะที่การแข่งรุนแรงนะคะอย่างไรก็ตามปัจจัยลบได้รุมล้อมจำนวนผู้ประกอบการณเดือนมิถุนายน2,568ได้หดตัวลงโดยธุรกิจร้านค้าที่เป็นนิติบุคคลรวมแล้วมี25,485รายเทียบกับเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วค่ะมีจำนวน4 4 5 8รายผู้ประกอบการหายไปถึง43%และส่วนใหญ่เป็น ร้านรายเล็กนะคะจากสัดส่วนใหญ่ที่เป็นนิติบุคคลรายเล็กค่ะก็ราวๆ97-98%ถึงค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่มีมาตรการคนละครึ่งพลัสค่ะวงเงินประมาณ44,000ล้านบาทสมาคมพัตนาการไทยคาดว่าจะสร้างพายุหมุนเศรษฐกิจ3รอบฟื้นธุรกิจร้านอาหารได้จากที่ผ่านมานิยามธุรกิจร้านอาหารอยู่ตามบุญตามกรรมรัฐบาลไม่ได้มีมาตรการช่วยเหลือแต่อย่างใดค่ะ 10เดือนนะคะร้านอาหารในความรู้สึกของคนก็อาจจะมองว่าติดลบแต่เจ้าของร้านผู้ประกอบการนั้นมองอีกด้านยอดขายอาจจะลดลงแต่ก็ไม่ถึงกับขาดทุน โดยยอมรับว่าที่ผ่านมาธุรกิจอาหารอยู่ตามบุญตามกรรมค่ะรัฐบาลน,นั้นไม่ได้ดูแลแต่พอมีโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะคาดหวังว่าธุรกิจนั้นจะกลับมาเพราะว่ามีเม็ดเงินสูงถึง4 4 0 0 0ล้านบาทก็จะสามารถเป็นพายุหมุนเศรษฐกิจได้ถึง3รอบทยานสู่แสนล้านบาทร้านอาหารก็จะได้รับอาน,นิสงไปด้วยค่ะ นายพันธ์พเนียงเวศนะคะผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยเพรสิดนน์ฟู้ดจำกัดมหาชนค่ะก็มีธุรกิจร้านอาหารนะคะเช่นโคราคูเอนชาโบเ็นมาม่าสเตชันและก็ชาจีค่ะ กล่าวนะคะว่าการดําเนินธุรกิจร้านอาหารในปีนี้ยอมรับว่าค่อนข้างเหนื่อยการเติบโตต้องมาจากการเปิดสาขาใหม่การหวังยอดขายจากร้านเดิมโตเชื่อว่าไม่โตค่ะขณะเดียวกันนี้นะคะได้มองการอยู่รอดในปีนี้ค่ะว่าต้องขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการที่ดีและการสร้างยอดขายจากการจัดโปรโมชั่นสงครามราคาแข่งกันต่างๆแต่สิ่งสําคัญก็คือธุรกิจต้องมีกําไรให้ได้นะคะ สำหรับบริษัทที่มีการลงทุนในร้านอาหารเช่นชาจี13สาขาค่ะผู้บริโภคให้การตอบรับเป็นอย่างดีส่วนหนึ่งเพราะว่าสาขายังไม่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายส่วนซาโบเตนนะคะการขายยังคงตัวค่ะไม่ได้แย่แต่ทำเลการเปิดร้านค่าเช่าพื้นที่มีผลต่อกำไรส่วนทางด้านของมาม่าสเตชันนะคะ เพราะบางทำเลนั้นอิงนักท่องเที่ยวยามราตรีค่ะเมื่อฝนตกคนเที่ยวน้อยยอดขายอาจเหนื่อยเล็กน้อยและก็โคราคูเอ็นค่ะมี9สาขาส่วนใหญ่อยู่ในห้างค้าปีกค่ะยอดขายแต่ละทำเลไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับบางสาขาที่ค่าเช่าแพงอย่างเช่นสาขาเจพาร์คศิลชานิฮอนมูระยอดขายยังดีแต่มีหนึ่งสาขาในสถานีบริการน้ำมันยอดขายยังไม่ดีนักนะคะอย่างไรก็ตามค่ะจากกระแสร้รานค้า ปิดตัวลงเช่นหมวดชาบูร้านขนาดเล็กก็มองว่าเป็นหนึ่งในผลกระทบก็คือการเปิดสงครามราคาของแบรนด์ร้านอาหารยักษ์ใหญ่ซึ่งการออกโปรโมชั่นกระตุ้นการบริโภคเป็นการสร้างดีมานเพิ่มยอดขายเพราะหากแบรนด์ใหม่ไม่ทำอะไรเลยก็อาจจะส่งผลต่อยอดขายที่จะหดตัวลงได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะอาหารก็ยังคงเป็นปัจจัย4ผู้บริโภคยังคงต้องรับประทานและร้านอาหารก็ยังคงเป็นแม่เหล็กของห้างค้าปลีกค่ะที่ช่วยสร้างยอดขายได้และห้างค้าปลีกชอบนะคะ เพราะว่าหากร้านอาหารสร้างยอดขายเติบโตได้ห้างก็จะแฮปปี้จากการเก็บส่วนแบ่งจากยอดขายรัยากาศธุรกิจร้านอาหารค่ะคนใช้บริการไม่ได้น้อยลงแต่อาจจะไม่เยอะเท่าปีก่อนส่วนที่มองห้างค้าปลีกเงียบเหงาในช่วงวันหยุดยาวคนไปต่างจังหวัดอาจเป็นการด่วนสรุปนะคะเพราะว่าการที่คนไปห้างค้าปลีกขึ้นอยู่กับการจัดอีเวนต์ของแต่ละสนย์การค้าร้านอาหารมีโปรโมชั่นแคมเปญอะไรดึงดูดลูกค้าให้ไปจับจ่ายใช้สอยเพราะ เงินน้อยลงในการทําการตลาดนะคะต้องดึงดูดลูกค้าที่มาซื้อมารับประทานอาหารต้องทําโปรโมชั่นมากค่ะเพื่อสร้างยอดขายแต่สําคัญนะคะกำไรจะเหลือหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการแต่ละรายค่ะว่าจะมีสัพพํกำลังอย่างไรนะคะสำรวจธุรกิจร้านอาหารรายใหญ่ช่วงครึ่งปีแรกนะคะ2,568นี้ m i เนอร o ฟู้ดกรุนะคะมีร้านอาหาร2,659สาขาในไทย2 0 5 1สาขาค่ะภาพรวมยอดขายร้านเดิมนั้นลดลง2.9% MK t ร u r a n งกรุ๊ปค่ะยอดขาย7,334ล้านบาทลดลง8.9%กำไรสุทธิ509ล้านบาทค่ะลดลง31.9% S&P นะคะยอดขาย2,701ล้านบาท ลดลง7%ค่ะส่วนกำไรสุทธิ84ล้านบาทลดลง54%เป็นผลจากลูกค้าใช้บริการลดลงนะคะโดยเฉพาะสาขาในห้างสรรพสินค้าและสนามบินต้นทุนวัตถุดิบก็เพิ่มขึ้นค่ะ เซนทันรีสอร์ทกรุ๊ปนะคะยอดขาย6,491ล้านบาทนะคะลดลง1%กําไรสุทธิ349ล้านบาทเพิ่มขึ้น35%ค่ะส่วน After You ยนะคะยอดขาย809ล้านบาทค่ะเติบโต13%กํากไร118ล้านบาทลดลง7%นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารนะคะต่างๆที่เกิดขึ้นก็ถือว่ามีทั้งแบบ ในพัตคารใหญ่ๆหรือว่าร้านอาหารที่เป็นแฟนชายเยอะๆแล้วก็ยังมีในส่วนของร้านเล็กๆนะคะก็จงมาดูกัน,นะค่ะว่าคนละดรบึ่งพลัสนะคะที่ได้เปิดตัวมาจะสามารถจะเป็นพายุหมุนให้กับร้านอาหารเหล่านี้ได้หรือไม่นะคะเราก็ต้องติดตามกันก็มีหลายเฟสนะคะเราก็ต้องมาดูกันเป็นเฟสๆไปว่าจะกระตุ้นได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ มาต่อการในเรื่องของการเรียนรู้พระเครื่องเบื้องต้นค่ะอันนี้อาจจะอย่าพึ่งขำนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขามีการเปิดสอนหลักสูตรออนไลน์เรียนรู้พระเครื่องเบื้องต้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะครอบคลุมประวัติศาสตร์ศิลปะการดูพระเกณฑ์การประเมินด้วยมุมมองวิชาการปูพื้นฐานก่อนที่จะเข้าสู่วงการพระเครื่องค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องรู้ไว้ใช่ว่านะคะเอามาฝากคุณฟังการใครที่มีความสนใจหลายคนก็คงอาจจะสนใจแต่อาจจะยังไม่มีความรู้มากพอนะคะเห็นว่าธรรมศาสตร์เขาเปิดก็น่าจะต้องเป็นอะไรที่มีมาตรฐานแล้วก็น่าจะได้รับความรู้มากๆค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะได้เปิดสอนหลักสูตรออนไลน์เรียนรู้พระเครื่องเบื้องต้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะครอบคลุมทุกด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ศิลปะการดูพระเกณฑ์การประเมินทางมุมมองวิชาการแล้วก็การทําความเข้าใจเกณฑ์พระแท้ของแต่ละกลุ่มในสังคมพระเครื่องเพื่อที่จะเป็นการปูพื้นฐานให้กับประชาชนที่ยังไม่มีประสบการณ์นะคะคาดว่าในปี2569ที่จะถึงนี้จะสอนเพิ่มอีก5หลักสูตรนะคะเป็นหลักสูตรแบบเชิงลึกก็คือการดูพระ เบนจภัากีค่ะ รองศาสตราจารย์สุดแดนวิสุทธิลักษ์นะคะที่ปรึกษาสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ค่ะและอาจารย์ประจําคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าในปัจจุบันนะคะกระแสะพระเครื่องกําลังได้รับความนิยมอย่างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะจากการสร้างคอนเทนต์บนแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทั้ง t ิ k กตอกและก็รีวนะคะนําไปสู่การสร้างเป็นภาพยนตร์ทาง n น t f l i x ค่ะและก็ได้รับความนิยม ในหลายประเทศด้วยก็เลยทำให้มีผู้คนหลากหลายอาชีพนะคะและหลากหลายช่วงวัยให้ความสนใจอย่างกว้างขวางมากขึ้นซึ่งจำนวนไม่น้อยเลยนะคะเป็นผู้ที่ยังไม่มีประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องมากนัก ทั้งนี้ค่ะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงได้มีการเปิดหลักสูตรเรียนรู้พระเครื่องเบื้องต้นบนแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ของสถาบันเสริมศึกษาหรือที่เรียกว่า TU Next นะคะให้กับประชาชนคนทั่วไปสามารถเข้าถึงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพระเครื่องได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะโดยจะมีการสอนอย่างเป็นระบบนะคะทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์ความหมายเชิงวัฒนธรรมความเป็นศิลปะ ไปจนถึงการดูแลก็การทำความเข้าใจพระเครื่องซึ่งจะช่วยให้มีพื้นฐานก่อนก้าวเข้าไปสู่วงการพระเครื่องได้อย่างรู้เท่าทันค่ะแม้ว่าที่ผ่านมาประเทศไทยนะคะจะมีกลุ่มผู้ให้ความรู้ด้านพระเครื่องหรือที่เรียกกันว่าเซียนพระเป็นจำนวนมากซึ่งท่านก็เป็นผู้มีประสบการณ์นะคะได้ผลักดันให้วงการพระเครื่องเป็นที่ยอมรับแล้วก็ขยายตัวไกลถึงต่างประเทศได้ให้ความรู้ด้านพระเครื่องมาโดยตลอด แต่ทว่าในอีกมุมหนึ่งค่ะความรู้พระเครื่องก็อาจจะถูกผูกขาดอยู่กับกลุ่มเซียนพระบางกลุ่มเท่านั้นรวมถึงยังไม่มีสถาบันการศึกษาใดที่ให้ความรู้ได้อย่างเป็นระบบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะจึงเข้ามาให้บริการวิชาการและบริการสังคมผ่านการเติมเต็มช่องว่างทางความรู้นี้นะคะ อย่างกรณีของหลวงปู่ทั่วที่เป็นข้อถกเถียงกันในสังคมก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากต่อการเรียนรู้จากปรากฏการณ์ดังกล่าวก็นำไปสู่การตั้งคำถามของคนว่าพระแท้และพระปลอมคืออะไรดูได้อย่างไรบ้างนั่นทำให้วงการพระเครื่องเองก็ต้องมีคำตอบให้อย่างชัดเจนและก็เป็นระบบมากขึ้นเช่นประวัติการสร้างวิธีการสร้างหรือตำนานต่างๆค่ะรวมถึงนะคะมีการแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นด้วย ซึ่งก็จะทำให้ความรู้ไม่ถูกผูกขาดไว้กับใครคนใดคนหนึ่งซึ่งแตกต่างกับในอดีตที่ผ่านมาที่คนจะให้เซียนพระเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินค่ะ ด้านของนายอิสารานุวัตศรีคุณนะคะอาจารย์ประจําสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และวิทยากรร่วมของหลักสูตรเรียนรู้ภระเครื่องเบื้องต้นได้กล่าวค่ะว่าหลักสูตรภาคเครื่องเบื้องต้นที่ธรรมศาสตร์เปิดสอนนั้นจะช่วยให้ผู้เรียนนั้นมีความเข้าใจและก็ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการศึกษาของตัวเองว่าต้องการศึกษาในเชิงมูลค่าหรือการเช่าหาซื้อขายตามกลไกลการตลาดหรือว่าเป็นเชิงคุณค่า คือการสะสมในฐานะผู้ศรัทธาหรือในแง่ความงดงามทางพุทธศิลป์นอกจากนี้แล้วก็จะช่วยให้เข้าใจถึงเกณฑ์การพิจารณาว่าพระแท้หรือไม่นั้น ในสังคมพระเครื่องมีหลากหลายกลุ่มและแต่ละกลุ่มจะมีเกณฑ์การชี้ขาดความเป็นพระแท้ที่แตกต่างกันดังนั้นนะคะภายใต้หลักสูตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็จะอธิบายในหลากหลายเกณฑ์ไม่ใช่แค่การพิจารณาจากการพิมพ์ทรงหรือว่าจุดสังเกตหรือตำหนิในองค์พระเพียงอย่างเดียวค่ะแต่ต้องพิจารณาองค์ประกอบด้านพุทธศิลป์สกุลช่างเนื้อหามวลสารที่นำมาสร้างพระ รวมถึงธรรมชาติและความเก่าหรืออายุของการจัดสร้างพระด้วยค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะก็คือต้องแม่นพิมพ์ชำนาญเนื้อและคุ้นเคยธรรมชาติพระค่ะ หลักสูตรนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการชี้นำนะคะว่าเกณฑ์การพิจารณาพระแท้ของกลุ่มใดเป็นเกณฑ์ที่ถูกต้องเพราะธรรมศาสตร์ไม่ใช่กลุ่มหรือวาสมาคมใดในสังคมพระเครื่องที่จะมาชี้ขาดแต่ต้องการให้ผู้เรียนทราบความจริงว่าพระแท้หรือไม่แท้ผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนอาจมีความเห็นแตกต่างกันได้ซึ่งสิ่งสําคัญก็คือสามารถให้เหตุผลตามหลักวิชาการทั้งตักกศาสตร์และก็ประวัติศาสตร์ศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์รองรับอย่างเป็นเหตุเป็นผลและผู้เรียนต้องพึงระลึกไว้เสมอว่า การพิจารณาพระแท้นั้นอย่าหวังพึ่งพาความเห็นจากผู้อื่นเพราะว่าในโลกนี้ไม่มีบุคคลใดหรือกลุ่มอาชีพใดที่ควรมีอำนาจตัดสินชี้ขาดความแท้ของพระเครื่องนอกจากตัวผู้เรียนเองซึ่งต้องศึกษาโดยมีความรู้อย่างมากพอและสามารถอธิบายความแท้ของพระได้ด้วยตัวเองค่ะ ส่วนทางด้านของศาสตราจารย์ดร์ทิราสินเดชารักษ์นะคะผู้อำนวยการสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กล่าวคะ่ะว่าการเพิ่มความรู้และทักษะเฉพาะทางให้กับประชาชนผ่านทาง TU Next ค่ะเป็นหนึ่งในบริการวิชาการให้แก่สังคมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ทางผู้บริหารและอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ความสําคัญอย่างมากโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและก็ทําให้ประชาชนสามารถนําไปต่อยอดสร้าง อาชีพเสริมหรือกลายเป็นอาชีพหลักต่อไปได้เนื่องจากว่าในอนาคตปัญญาประดิษฐ์นะคะหรือว่า AI ก็จะเข้ามามีบทบาทอย่างมากในการทำงานและก็จะส่งผลให้ตลาดแรงงานนั้นมีความไม่แน่นอนมากขึ้นค่ะ โดยในปีงบประมาณ2,569ค่ะก็ยังมีแผนการเปิดคอร์สเพิ่มอีกนะคะประมาณ60คอร์สด้วยกันนะคะโดยจะมีคอร์สทางด้าน AI กฎหมายการจัดการความขัดแย้งหรือการดูพักเครื่องก็จะมีเพิ่มอีก5คอร์สที่เจาะจงมากขึ้นก็คือการดูพระเบญจภาคีรวมถึงกําลังมีการพูดคุยกันถึงการทําให้สามารถเก็บเป็นหน่วยกิจไว้เทียบโอนสําหรับเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ในอนาคตด้วยนะคะเพื่อให้สามารถเรียนจบได้เร็วขึ้นโดยผู้สนใจก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ทียูน next นั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูภาพเป็นนะคะแล้วก็มีหลักต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลักเกณฑ์ด้านวิชาการศิลปศาสตร์นะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยเดี๋ยวดิฉันจะลงเรียนเป็นเพื่อนนะคะก็สนใจด้านนี้เหมือนกันอาล่ะค่ะหมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรนัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสาหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหมขอพระราชทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดส,สุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกกน้อยกรุงเทพมหาคนครในวันพฤหัสบดีที่30ตุลาคมพุทธศักราช2568เวลา14นาฬิการ่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนาชาติจำกัดมหาชนบัญชีโอมทรัพย์เลขที่ 039-2-84288-6หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบัญชีอมทรัพย์เลขที่159-0-13263-7ชื่อบัญชีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมประจำปี2568ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร022229814